สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังเรากลับมาพบกันนะคะกับรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีค่ะเรากำลังออกอากาศผ่านทาง www.onlive.rmutp.ac.th และก็ทาง Facebook นะคะ RMUTP Live รวมถึงการออกอากาศผ่านเสียงตามสายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครไปพร้อมๆกันเป็นประจำด้วยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะแม่ครัววิทย์ก็ยังมีเรื่องราวสาระทางวิทยาศาสตร์อาหารและโภชนาการกับสิ่งรอบตัวเราที่เกี่ยวข้องกันนะมาฝากคุณผู้ฟังกัน จะเป็นเรื่องราวของอะไรนะคะคิดว่าหลายๆท่านที่ติดตามกันมานะคะก็น่าจะ พอเดาได้นะคะว่ายังคงเป็นการเกาะติดนะคะเรายังไม่ move on ไปไหนเรายังอยู่กับกิจกรรมนะคะ1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทย Thailand Best Local Food นั่นเองค่ะ โดยในสัปดาห์นี้นะคะเราจะมีเมนูมาฝากคุณผู้ฟังกัน2เมนูเลย2จังหวัดนะคะนั่นก็เป็นเมนูนะคะที่มีชื่อเมนูเนี่ยเกี่ยวกับสัตว์ ก็ อยู่แล้วนะคะเพราะว่าอาหารเราส่วนใหญ่ก็จะมีการใช้เนื้อสัตว์นะคะในการปรุงเป็นอาหารนะคะก็เพื่อที่จะ ให้ผู้บริโภคนะคะได้รับคุณค่าทางโภชนาการในส่วนของโปรตีนนะคะจากเนื้อสัตว์เหล่านั้น และก็เมนูแรกนะคะที่แม่โควิทจะนำมาฝากคุณผู้ฟังกันในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นเมนูจากจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ เมนูแรกนะคะที่แม่ครัวหัววิทย์จะนำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะก็จะเป็นเมนูจากจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ จะเป็นเมนูอะไรนั้นนะคะ คุณผู้ฟังหลายท่านพอจะเดาได้ไหมคะ คิดว่าคุณผู้ฟังหลายท่านทราบแล้วนะคะว่าเมนูนะคะที่เป็นตัวแทน1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่น ในส่วนของรสชาติที่หายไปจากจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นก็คือเมนูที่ชื่อว่าหมูหงนั่นเองค่ะ ฟังจากชื่อเอ๊ะอย่างที่แม่โควิทบอกนะสัปดาห์นี้เมนูอาหารจะมีชื่อสัตว์นะคะอยู่ในเมนูนั้นด้วยหมูหงอุ้ยมีทั้งสองชื่อเลยมีทั้งหมูมีทั้งหงนะคะเอ๊ะแล้วจะ ใช้เนื้อสัตว์ชนิดไหนมาทำเมนูอาหารนี้กันนะ คิดว่าคุณผู้ฟังบางท่านนะที่ เป็นคนพื้นที่จากจังหวัดฉะเชิงเทราหรือเคยได้ทานเมนูนี้แล้วนะคะก็อาจจะพอนึกออกนะสำหรับรูปร่างหน้าตาของอาหารนะคะแต่ถ้าใครนะคะยังไม่เคยลองนะคะฟังจากชื่อก็อาจจะเกิดความสงสัยอย่างที่เมื่อสักครู่แม่โควิดได้เรียนไปนะคะว่าเอ๊ะทำจากเนื้อสัตว์อะไรทำจากหมูหรือทำจากหงกันแน่นะนะคะ ซึ่งสำหรับเมนูหมูหงเนี่ยนะคะถ้าฟังจากชื่อนะคะก็อาจจะยังสับสนกันอยู่นะคะว่าจะใช้เมนูจากสัตว์อะไรแต่ถ้าเรามาทำความเข้าใจกันเราจะรู้ค่ะว่าเมนูนี้เนี่ยใช้วัตถุดิบจากเนื้อสัตว์แค่ชนิดเดียวเองค่ะ ในส่วนของ ที่มานะคะของหมูหงเนี่ยนะคะ คำว่าหง นะคะในส่วนของ ภาษาเป็นภาษามาจากภาษาจีนกลาง นะคะ หรืออาจจะออกเสียงว่าหงหรืออาจจะห้อง นะคะฮ้องนะคะอันนี้ก็เป็นภาษาจีนฮกเกี้ยนนะคะแปลได้ว่าความหมายก็คือคำว่าแดง ซึ่งมาจากค่านิยมของคนจีนนะคะที่ให้คุณค่ากับสีแดงนะคะค่อนข้างมากในทุกๆเรื่องรวมถึงเรื่องอาหารก็มีอิทธิพลในเรื่องของสีแดงเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสื้อผ้าศิลปะวัตถุ จนมาถึงเรื่องของอาหาร การที่ พยายามนะคะทำให้อาหารเนี่ยออกมาสีแดงก็จะมีการใช้เทคนิคในการปรุงอาหารไม่ว่าจะการใช้ซีอิ๊วดำนะคะหรือการทำน้ำตาลให้ไหม้ หรือนะคะจะมีการใช้วัตถุดิบ ส่วนผสมเครื่องปรุงสมุนไพรนะคะที่ทำให้อาหารเนี่ยออกมาเป็นสีแดงก็มักจะทำกันในเมนูอาหารของคนจีน และเมื่อในส่วนของ มีสีแดงๆอยู่ในอาหารนั้นนะคะชื่อเมนูอาหารก็มักจะบ่งบอก ด้วยนะคะว่าเมนูอาหารนั้นเนี่ยมีลักษณะอย่างไรมีสีอย่างไร เมนูนี้จึงได้ว่าหมูหง นะคะหรืออาจจะได้ยินว่าเป็นหมูห้องหมูฮ้องนะคะอันนี้ก็ หมายความถึงในส่วนของหมูที่นำไปทำให้มีสีแดง เอ๊ะแล้ว ในส่วนของการทำวิธีทำขั้นตอนล่ะจะเป็นยังไง ในส่วนของการทำหมูหงนะคะ หรือหมูฮ้องเนี่ยนะคะก็จะมีวัตถุดิบนะคะที่เป็นหมู เพราะเรารู้แล้วว่าตอนนี้คำว่าหงไม่ใช่เอาเนื้อหงมาทำเป็นอาหาร หงเนี่ยแปลว่าแดงนะคะ หรือฮ้องนะคะก็แปลว่าแดงเป็นภาษาจีน ซึ่งในส่วนของส่วนผสมก็เลยจะมีในส่วนของหมู นะคะก็จะใช้ในส่วนของหมู3ชั้นนะคะครึ่งกิโล แล้วก็มีหน่อไม้จีนนะคะเป็นหน่อไม้จีนแห้งนะคะเอามาแช่น้ำนะคะ200กรัม แล้วก็ใช้เครื่องปรุงเครื่องเทศไม่ว่าจะเป็นรากผักชีนะคะกระเทียมพริกไทยป่นน้ำตาลปี๊บน้ำปลาซีอิ๊วดำน้ำมันพืชนะคะแล้วก็ใช้ในส่วนของน้ำสะอาดน้ำต้มสุก นะคะในการประกอบอาหารนั่นเองหรือจะเป็นน้ำสต๊อกนะคะที่เราคุ้นเคยกัน โดยวิธีการทำหมูหงเนี่ยนะคะก็จะมีการต้มนะคะหน่อไม้จีนลงไปในหม้อนะคะกับน้ำสะอาดหรือน้ำสต๊อกที่เราเตรียมไว้ จากนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะไปเตรียมในส่วนของ การทำหมูนะคะเราก็จะตั้งน้ำมันนะคะในกระทะเนี่ยให้ร้อนใส่กระเทียมรากผักชีพริกไทยป่นลงไปผัดทุกอย่างให้หอมนะคะแล้วก็ให้พอสุกไม่ถึงกับไหม้เกรียม จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำปลาซีอิ๊วดำผัดทุกอย่าง ให้มี texture ที่ข้นเหนียว จากนั้นก็จะใส่เนื้อหมู3ชั้นที่ทำความสะอาดแล้วก็ล้างตัดเป็นชิ้นแล้วลงไปผัดให้หมูพอสุก เมื่อหมูนะคะพอสุกแล้วนะคะเราก็จะนำเนื้อหมูที่ผัดแล้วเนี่ยใส่ลงไปในหม้อหน่อไม้ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เอาไปต้ม ต่อประมาณ3ชั่วโมง การต้มในลักษณะที่ต้มต่ออีก3ชั่วโมงเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าเป็นการตุ๋น นะคะให้ก็ได้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยอยากที่จะให้ตัวหมูนะคะมีความเปื่อยนุ่ม แล้วก็ส่วนผสมเครื่องปรุงเครื่องเทศต่างๆเนี่ยเข้าถึงเนื้อหมูได้อย่างเต็มที่ จากนั้นนะคะเมื่อเราตุ๋นให้หมูเนี่ยเปื่อยเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะพร้อมที่จะตักใส่จานแล้วก็พร้อมเสิร์ฟสามารถที่จะทานนะคะกับข้าวร้อนๆนะคะได้ในทุกมื้อได้เป็นอย่างดี แน่นอนนี่แค่พูดถึงนี่ก็ มีความ น่าทานกันแล้วนะคะคุณผู้ฟังสำหรับเมนูหมูหงเมนูนี้ คิดว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านนะคะเมื่อนึกแล้วเนี่ยก็จะมีความรู้สึกเอ๊ะหมูหงเนี่ยคล้ายๆเหมือนอารมณ์เหมือนกินหมูในไข่พะโล้ขาหมูไหม ก็จะมีลักษณะถึงความคล้ายกันแต่มีบางวัตถุดิบ องค์ประกอบนะคะที่มีความแตกต่างกันไป ซึ่งถ้าเป็นเมนูหมูหงนะคะ original เนี่ยที่ เป็นอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเขาก็จะทำกันมา ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะแล้วก็มีการใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยค่อนข้างนานเป็นเมนูที่หาทานยากเนื่องจากระยะเวลาและการกระบวนการที่ค่อนข้างซับซ้อนกับใช้เวลานะคะ ดังนั้นค่ะถ้าคุณผู้ฟังนะคะ ได้ไปเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะก็อย่าลืมหาเมนูนี้ทานกันได้นะคะสำหรับเมนูหมูหง นะคะก็บางครั้งนะคะอาจจะทำให้เมื่อเราไปเห็นเราจะนึกถึง หมูฮ้องนะคะ ในส่วนของที่เป็นอาหารพื้นถิ่นจากจังหวัดอื่นๆ อย่างจังหวัดภูเก็ต นะคะ ก็อาจจะทำให้พอนึกถึงกันได้ หลายๆคนก็อาจจะเกิดคำถามว่า เอ๊ะ แล้วเป็นเมนูเดียวกันไหม นะคะ ก็อย่างที่ได้เรียนคุณผู้ฟังไปหมูฮ้องนะคะ ก็ได้รับอิทธิพลมาจากชาวจีนฮกเกี้ยนเหมือนกัน มีการใช้หมูสามชั้นมาหมักเครื่องเทศ ต้มจนเปื่อยนุ่ม ราดน้ำซอสสีน้ำตาลไหม้พอขลุกขลิก นะคะ ให้รสเค็มหวานอร่อย ก็ เมนูนี้เนี่ยหากินได้นะคะ ทั้งในประเทศไทย แล้วก็ที่ประเทศจีน ส่วนประเทศไทยเนี่ยก็เป็นบางพื้นที่บางจังหวัด นะคะ ก็ ยังคงมี ลักษณะของเมนูอาหารนะคะ ที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็แสดงถึงพื้นถิ่นของคนที่อยู่อาศัยในจังหวัดนั้นๆนะคะ ให้เราได้เห็นกัน อาจจะมีความคล้ายความเหมือนกันบ้างนะคะ แต่ก็มีความแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ที่เป็นเอกลักษณ์ที่น่าสนใจค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ สำหรับ1เมนูนะคะ 1จังหวัด 1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นกับ รสชาติที่หายไปของหมูหงจากจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงแรกเราพักกันสักครู่นะคะ เรายังมีอีกหนึ่งเมนูมาฝากกันในวันนี้ค่ะ จะเป็นเมนูอะไรติดตามกันค่ะ ค่ะ ก็ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการแม่ครัววิทย์ by ครูชมบีค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ช่วงแรกนะคะ เราก็มี1เมนูมาฝากคุณผู้ฟังไปแล้วนะคะ เป็น1เมนูนะคะ 1จังหวัด 1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นของจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นก็คือหมูหงนะคะ อีก1เมนู นะคะ ที่เป็นตัวแทนนะคะของอีก1จังหวัดที่เอามาฝากกันนะคะ นั่นก็คือตัวแทนจากจังหวัดชลบุรีค่ะเป็นเมนูปลาคกนั่นเอง เอ๊ะ เอาอีกแล้วดูจากชื่อปลาคก เอ๊ะ ใช้วัตถุดิบจากสัตว์กี่ชนิดนะ เหมือนตอนแรกเลยใช่ไหมคะ ที่เราได้ฟังในช่วงแรกสำหรับหมูหง ปลาคกเนี่ยนะคะ คุณผู้ฟังก็มี การ ในเรื่องของภาษาเข้ามาเกี่ยวข้อง มีความหมายของภาษาที่แตกต่างกันไปนะคะ ในส่วนของ คำที่ใช้นำมาตั้งเป็นชื่อเมนู สืบเนื่องมาจากอาหารในแต่ละภาคของประเทศไทย มีรสชาติ หน้าตา วัตถุดิบ และกระบวนการปรุงที่แตกต่างกันตามวัฒนธรรมของคนในพื้นที่พื้นถิ่นนั้นๆ ถ้าเราเจาะลงไปในแต่ละจังหวัดแต่ละภาค ก็ยังมีความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์เฉพาะแตกต่างกันไป อันที่มาของคำว่าอาหารถิ่นนะคะก็อาจจะหากินได้ถ้าเป็น original ก็ต้องในพื้นถิ่นพื้นที่นั้นๆอาจจะเนื่องจากด้วยวัตถุดิบนะคะที่ ขึ้นนะคะแล้วก็มีมากพบมากในจังหวัดนั้นในพื้นที่นั้นแล้วก็นำมาประกอบเป็นอาหารหลักที่ทำกันมา สืบทอดตั้งแต่โบราณนะคะโบราณกาลก็สืบทอดกันมาณปัจจุบันนะคะการที่เราจะหาเมนูที่เป็นอาหารถิ่นเนี่ยอาจจะมีโอกาสน้อยเต็มทีนะคะแต่ก็มีโครงการดีๆนะคะที่ได้มีการสนับสนุนเพื่อที่จะฟื้นฟูนะคะอาหารต่างๆเหล่านั้นไม่ให้เลือนหายไป และก็เมื่อนะคะทางจังหวัดชลบุรีนะคะได้ ส่งในส่วนของเมนูที่ชื่อว่าปลาคก มาเป็นตัวแทนนะคะของจังหวัด และเมื่อปลาคกได้รับการคัดเลือกนะคะคิดว่าหลายๆคนเนี่ยเมื่อไปจังหวัดชลบุรีคิดว่าก็คงจะไปเที่ยวกันบ่อยนะคะเพราะว่ามีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะคะทางชลบุรี หลายๆคนที่ได้ไปเที่ยวก็ อาจจะอยากลองเมนูที่ได้รับการคัดเลือกมาเป็นตัวแทนของชลบุรีนะคะว่ามีรสชาติอย่างไรเพื่อที่จะได้ลิ้มลองกันนั่นก็คือเมนูปลาคกนั่นเองค่ะ ว่ากันว่าเมนูปลาคกนะคะเป็นเมนูอาหารที่เป็นสูตรประจำตระกูลที่ถูก หอบหิ้วมาไกลเลยนะคะจากประเทศจีนจากเมืองซัวเถา มณฑลกวางตง มาเนี่ยเมื่อสองชั่วอายุคนมาแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยคำว่าปลาคก จะต้องมีคำนะคะที่มีความหมายนะคะ ไม่ได้เป็นแปลตรงตัวแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นเมนูอาหารที่มาจากประเทศจีนต้องมีคำที่เป็นภาษาจีนติดมา ปลาคกปลาครกอันนี้นะคะก็คือปลาปอปลาลอลิงสระอาคกก็คือคอควายกอไก่ ปลาคกเนี่ยนะคะเป็นการกล่อนเสียงมาจากคำว่าปลาคกฉ่ายเรารู้แล้วอ๋อจริงๆปลาคกเนี่ยก็คือปลาคกฉ่ายนะคะไม่ใช่ปลาคังคกหรืออะไรแน่นอน ปลาคกฉ่ายเนี่ยตามต้นตำรับนะคะเขาก็จะมีการนำเนื้อหมูมาทำเมนูด้วยนะคะแต่เมื่อมาอยู่ที่เมืองไทยนะคะเมนูนี้เข้ามาที่เมืองไทยนะคะ ก็ จะมีการใช้เนื้อปลา นะคะในการทำเมนูนี้ซะมากกว่า จึงเกิดมาเป็นเมนูปลาคกฉ่ายที่ทำมาจากปลาจริงๆ ปลาคกเนี่ยนะคะเขาทำมาจากปลาตะเพียนทะเล เพราะเนื้อปลาตะเพียนทะเลเนี่ยไม่หนาไม่บางเกินไป โดยนำปลาตะเพียนทะเลมาตุ๋นนานกว่า2วันนะคะแล้วก็ จะทำให้เนื้อปลาเนี่ยนะคะมีความนุ่ม ไม่ต้องเคี้ยวก็มีความละลายในปากนะคะมีความชุ่มไปด้วยน้ำซุป ที่มีการใส่สมุนไพร ผงพะโล้นะคะใส่สับปะรดแล้วก็มะละกอเพื่อให้เอนไซม์นะคะและการย่อยโปรตีนจากเนื้อปลาเนี่ยให้นุ่มยิ่งขึ้นเวลาทานนะคะคนทานถึงได้บอกว่าแทบจะไม่ต้องเคี้ยวก็ละลายในปากเลยนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของการที่เราปรุงอาหารโดยการใช้เอนไซม์นะคะจากสับปะรดนะคะมะละกอ นะคะปลาเป็นโบมีเลนนะคะสับปะรดมะละกอเนี่ยเอามาใช้ในการปรุงอาหาร ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้นะคะไม่ได้มีผลแค่เนื้อของปลาตะเพียนทะเลอย่างเดียวยังมีผลนะคะทำให้กระดูกนะคะของปลาคกเนี่ยนิ่มยุ่ยไปด้วยแล้วสามารถทำได้ทานได้ทั้งตัวเลยนะคะอ่ะพอพูดถึงเมนูประมาณนี้คุณผู้ฟังหลายท่านก็พอที่จะนึกออกนะคะอาจจะเคยกินเมนูนี้กันนะคะที่เป็นปลาตะเพียนใช่ไหมคะแล้วก็เอาไปต้มไปตุ๋นในสับปะรดในมะละกอนะคะแล้วก็มีการเคี่ยวมีใส่ผงพะโล้ ต่อไปนะคะก็อาจที่จะพอเห็นรูปร่างเมนูลักษณะแบบนี้คิดว่าคุณผู้ฟังเนี่ยน่าจะพออยากจะลองกันบ้างแล้วนะคะแล้วก็รู้จักเมนูนี้มากขึ้น แน่ๆเลยนะคะ เมนูปลาคกนี่นะคะอย่างที่บอกไปเวลาทานนะคะสามารถทานได้ปลาทั้งตัวเลยแล้วก็เวลาทาน กับข้าวนะคะก็จะใช้เป็นข้าวสวยร้อนๆนะคะอาจจะมีในส่วนของการเพิ่มรสชาติอาจจะเป็นพริกแห้งนะคะหรือกระเทียมนะคะกินเพิ่มเติมหรือจะกินกับผักสดนะคะก็แล้วแต่ครอบครัวแล้วแต่ ทางบ้านนะคะที่จะนำมาประกอบกันในการทานปลาคกหรือปลาคกฉ่าย ที่เป็นตัวแทนนะคะเมนูที่อาหารถิ่นของจังหวัดชลบุรีรสชาติที่หายไปตัวนี้นะคะ สามารถที่จะไปลิ้มลองชิมรสกันได้ ชื่อนะคะสรุปแล้วเนี่ยชื่อปลาคกนะคะก็คือโดนกร่อนมาจากคำว่าปลาคกฉ่าย แปลเป็นไทยนะคะก็คือ อาหารที่ทำจากปลาตะเพียนทะเลนำมาต้มเค็ม นะคะซึ่งก็ที่ใช้ปลาตะเพียนทะเลเนี่ยก็เพราะว่าเป็นปลาที่พบมากในแถบจังหวัดชลบุรีตัวปลาเขามีลักษณะลำตัวแบนนะคะแบนข้างๆแล้วก็มีลักษณะคล้ายๆปลาตะเพียนน้ำจืดเนี่ยนะคะแต่ว่าจะมีเอกลักษณ์ที่เป็นขนาดที่เล็กกว่า ปลาตะเพียนทะเลเป็นปลาหายากนะคะขนาดในเมืองชลที่เป็น ปลาที่พบมากที่สุดเนี่ยก็ยังไม่ได้พบมากนะคะในบางครั้งนะคะก็แม่ค้าพ่อค้านะคะมีปลาตะเพียนทะเลมาไม่พอก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ปลาทูลองต้มขายดูแต่ลูกค้าก็ไม่ถูกปากนะเพราะว่ารสชาติไม่อร่อยเหมือนกับการใช้ปลาตะเพียนทะเล ซึ่งก็ ถ้าใครอยากจะไปลองชิมเมนูปลาคกฉ่ายที่ชลบุรีก็แนะนำว่าให้ดูนะคะแล้วก็ให้เลือกปลาที่เป็นปลาตะเพียนทะเล ถึงจะถือว่าเป็นเมนูต้นฉบับจริงๆของการทำปลาคกหรือปลาคกฉ่ายนั่นเองค่ะ ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่แม่โควิดนำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะที่เป็นตัวแทนของ1เมนู1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่น ที่เป็น เมนูที่ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัดสัปดาห์นี้เราก็มีมาฝากกัน2เมนูนะคะสำหรับหมูหงจากจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ปลาคกหรือปลาคกฉ่ายจากจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังนะคะมีโอกาสได้ไป เที่ยวนะคะในจังหวัดต่างๆนะคะก็ลองหาเมนูต่างๆเหล่านี้ทานดูนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของอาหารไทยเรานะคะที่มีความน่าสนใจน่าค้นหานะคะและก็รับประกันนะคะในส่วนของความอร่อยแน่นอนเพราะว่าเมนูนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะและก็เป็นเมนูที่มีการใช้เครื่องปรุงนะคะที่มีส่วนผสมของเครื่องเทศนะคะแล้วก็สมุนไพรต่างๆในการนำมาประกอบอาหารรวมถึงองค์ประกอบหลักที่เป็นโภชนาการไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะไขมันตามธรรมชาติของอาหาร แล้วก็เรื่องของคาร์โบไฮเดรตวิตามินแร่ธาตุนะคะก็มีครบจากองค์ประกอบของส่วนผสมแน่นอนค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่แม่โควิดได้นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในสัปดาห์นี้ก็ต้องขอขอบคุณนะข้อมูลดีๆนะคะจาก mgronline.com travel www เกษตรตำบล .com www sgetthai.com www nerobro.com และก็ขอขอบคุณนะคะข้อมูลดีๆที่ มีให้แม่โควิดได้รวบรวมมาฝากคุณผู้ฟังกันในสัปดาห์นี้ค่ะสัปดาห์หน้าจะเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรฝากติดตามกันได้สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ